สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่กับช่องลิม MaDee Channel ยะฮู <laughs> ไม่ได้เปิดจอใหญ่แล้วเหรออ๋ออ๋อขอโทษครับ เดี๋ยวดูจอเล็กไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ก็เป็นการยืนยันแล้วนะว่า ตัวละครอย่างเจ้า เจนอสจะทำการเข้า ตู้ตั๋วดำในวันที่หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมาดูก่อนที่เจนอสจะเข้ามาวันนี้มันวันที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองมั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดไม่ได้อัพ ก็ก่อนที่เจนอสจะเข้ามา เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าทีมเราอะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ แล้วก็จะสู้ใครไหวหรือเปล่าและ ได้มาล้างแค้นใคร อีกไหม
หน้าที่ ศักดิ์ศรี พูดได้พูดดีแล้วนะแก ควรสั่งสอนเป็นการกระทำให้ดูหน่อยสิ รุ่นพี่
ก็ส่วนตัวก็จะไปติดตรงในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะ เขตศึกไร้ที่สิ้นสุด ผมจะไต่ไปสู่ top แปดได้หรือเปล่า คือ top ที่เขาต่อสู้กันแบบเนี้ย ผมยังไม่เคยเข้าไปในรอบนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่าหลังจากที่ผมมีเจนอสอ่ะ ผมสามารถผ่านไปในจุดนี้ได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆดูไปก่อนว่าก่อนมีเจนอสจะไหวหรือไม่ไหวอะไรยังไง ก็เดี๋ยวมาพูดถึงกิจกรรมคร่าวๆก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าเพื่อนๆก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่าผมถึงชั้นไหนแล้ว หรือว่าได้ในส่วนของลูกแก้วหรือเปล่า เพราะพอผมลงกิจกรรมลูกแก้วเนี่ยคนดูเยอะมาก แสดงว่ารอลุ้นกับผมอยู่ใช่ไหมล่ะท่านเน่รู้นะรู้นะ <laughs> ก็ต่อภาพอันนี้ศึกดวล real time ก็สามารถใช้ได้ทุกตัวละครแล้วนะ เดี๋ยวเราอาจจะแวะไปเล่นดูด้วยก็ได้ เพราะ น่าจะมีเจนอสแน่เอ้ย มีใครลุ้นเหมือนผมหรือเปล่าหรือเขาอาจจะเอาเจนอสมาไว้ตอนไหนก็ไม่แน่ใจ ต้องรอดูอีกที ก็ในส่วนของตู้นี้ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธของ Tank Top Master นะ ใครที่มีก็ทำได้ แล้วก็เป็นอาวุธแฟตส่วนตัวผมข้ามนะ ผมกะจะดองไว้ก่อนนี่ ตอนนี้ผมดองได้สองร้อยสามสิบห้าอันละ แล้วก็ผมน่าจะรอตอนที่ในส่วนของ เจนอสเข้ามาแหละ อาจจะไปดูในตู้ด้านหน้า ตู้สิ้นเดือนหน้าก็คือมันจะเป็นเศษเจนอสอ่ะ ถ้าอาวุธสามดาวเป็นตัวละครที่ผมใช้ผมก็อาจจะเก็บก็ได้นะ ต้องรอดูอีกที โอเค โบนัสเหรียญนี่ก็คือ quest ปกติอยู่แล้ว แล้วจะเป็นในส่วนของ อ้าวอันนี้ใกล้หมดละ อันนี้เติมสายเติมผมไม่เกี่ยว แล้วเหมาะเจาะมาก พวกที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือช่วงกิจกรรมตั๋วม่วงที่ต้องใช้ซื้อเพชรซื้อในร้านค้าลึกลับ แล้วบางคนถามว่าเอ้ยพี่ทำไมร้านค้าลึกลับมันแพงจังช่วงนี้นี่เลยครับ เป็นเพราะกิจกรรมนี้นี่แหละทำให้ร้านค้าลึกลับแพง ปกติทุยปกติใช้เพชรเพียงแค่สามสิบเพชรเท่านั้นนะขั้นต่ำอ่ะ แต่นี้ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่า หรือไม่ก็สองร้อยไปเลย โอ้โห บอกได้เลยว่าโคตรจะเปลือง <laughs> ดูเพชรผมดีเหลือเจ็ดสิบสามเพชรอะ วันนี้ก็กดไปแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวมาเลย เรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าผมจะอยู่ชั้นไหนแล้ว ตึดึดึนดึนตึดึดึนดึนตึดึดึนดึนกดผิดที่ <laughs> ตึดึดึนดึนชั้นที่ห้าแล้วนะครับ คุณผู้ดูแล้วดูชั้นที่ห้าผมดี ชั้นที่ห้ากับชั้นที่สี่นี่กดพอๆกันเลยนะ ยี่สิบกว่าช่อง ดูดิ แล้วแบบตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลย แล้ว pickaxe ผมเหลือสิบเก้าชิ้นแล้วนะ แล้วชั้นที่หกผมจะเหลือไหมเนี่ย จะได้ไหมลูกแก้วราชาทะเลลึกก็ไปลุ้นด้วยกันนะครับผม ตอนนี้ผมเปิดไปอยู่ที่หนึ่งอ่าชั้นบนเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบ สิบสี่ ไม่ใช่ สิบสี่ ไม่ใช่ สี่ เก้าบวกสี่ดิ <laughs> เก้าบวกสี่มันสิบสาม สิบสาม สิบสามบวกสี่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสาม ยี่สิบแล้วหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่เหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ จริงๆด้วย นี่เราเปิดเกินครึ่งไปแล้วใช่ไหมเนี่ย เช้าเช้ามันหัวมันอาจจะอ่องๆหน่อยนะ เออ เกินครึ่งจริงดิ มันไม่มีทาง ท่านั้นผมอาจจะไม่ได้ในส่วนของลูกแก้วราชาทะเลลึกก็ได้ ไม่แน่ไม่แน่ เผื่อชั้นที่หกผมอาจจะดวงดีก็ได้ กล้าพูดเต็มปากเต็มคำเนาะว่าดวงดี <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เพิ่มมาจากเดิม สิบแปดล้านสองแสนนิดนึง อยู่ลำดับที่ สามสิบสาม เหมือนเคยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ต่อสู้เขตไร้ที่สิ้นสุดตอนนี้นะ ผมอยู่ลำดับที่ ห้าสิบแปด เดี๋ยวเรามาล่าเพชรในส่วนของ วันนี้กันเลยดีกว่า แล้วก็อาจจะมีไปดวลเรียวไทม์สักนิดนึง เพราะผมจะไปลองดูว่ามีเจนอสเข้ามาหรือเปล่า แม้นี่ตีที่ผมจะแพ้ก็คือประมาณนี้นะ ในส่วนของคิงโกลิบาสเดี๋ยวเจอกันแน่พวกคิงโกลิบาสเนี่ย <laughs> ตอนนี้สู้ไม่ไหวจริงเอาดูกับคนนี้ ซึ่งพลังต่างจากผมอยู่ประมาณเกือบหกล้านนะ ข้ามเลย ปั๊บเรียบร้อยเห็นไหม คิงโกลิบาสคือค่อนข้างที่จะโกงและแรงมาก แรงแบบแรงเวอร์คิงโกลิบาส <laughs> คิงโกลิบาส ขนาดผมมีคออัศวินจักรกลน่ะยังไม่ไหวอ่ะลองลองกับคนนี้ดู พลังห่างจากผมเกือบ แปดล้านเลยนะ พลังเขาเก้าล้าน พลังผมสิบเจ็ดล้านสิบแปดล้านดูดิ คิงโกลิบาสแล้วดูมาในจังหวะนี้เกวินลูกเตะพายุสลาตันแล้ววัคซีนแมนบอลกิงกีซัดไปแล้วบอลกิงกีของโจเซ่ซัดมาอีกหนึ่งรอบ สามารถระเบิดได้แรงทั้งคู่เลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าสถานะมันจะทับซ้อนกันหรือเปล่า แต่ ไล่เตะไปอีกหนึ่งทีติด stun แต่ไม่มีผลนะเพราะว่า stun มันอยู่ด้านหลัง stun มันไม่ถึงด้านหลังแล้วตัวละครพิษโอ้โหแรงเวอร์ อาวุธสามดาวอย่างนี้ก็บอกลาพ่อแม่จะซะให้หนุ่ม นั่นไง แพ้ แพ้ ไม่ไหวจริง ดูดิเออคนนี้มีคออัศวินจักรกลแล้วผมจะเหลืออะไรล่ะเหลือจะเกลื่อน โอ้โห ลองคนนี้หน่อยดิเฮลไฟบวก ในส่วนของคิงโอ้โหแล้วมีนั้นด้วย มีโกเคสึรับ damage อีกอ่าลองลองเดี๋ยวลองไปเตะอย่าง ลองไปเตะเฮลไฟอย่างเดียวดูก็ได้ดิ แต่เขามีล้าง stun อยู่ดีไง ผมไม่ได้ลุ้นล้าง stun นะคือแบบผมลุ้นให้มันตายเลยอ่ะซึ่งมันยากมากเพราะว่าโกเคสึมีอีกาคอยรับ damage อยู่แล้วเตะมาอีกหนึ่งรอบโกเคสึโดน stun ไปอีกหนึ่งตัวปุ๊บอีกาแตกไหมอีกาก็ไม่แตกนะ โอ้โหมันถือเกินอีกา อีอีกาน่าจะแตกรอบนี้แหละตุ่ม ดูดิยังรับไหวอยู่ปะ โอเคอีกาเขาแตกแล้วนะจังหวะนี้เฮลไฟเฟรมซัดคืนกลับมาปุ๊บปับปุ๊บปับเราลองกดนิ้วดูว่าผมจะไหวไหม ผมว่าอาจจะมีผลด้วยนะการกดนิ้วกับไม่กดนิ้วเนี่ยเราฝังสีเงาใส่โซนิกเข้าไปเลยจุบจับจุบจับจุบจับไม่ตายลดลดเหลือครึ่งหลอดโอ้โหระเบิดไปเรียบร้อยอย่างนี้ผมมีโอกาสจะชนะนะผมแค่ฆ่าในส่วนของเฮลไฟเฟรมเขาให้ได้อะเพราะเนื่องจากคิงมันไม่มี damage อยู่แล้วนะ เออตอนนี้คิงมัน buff โอ้แล้วมันไปติดแถวหลังด้วยไงชิบหายหมดแล้ว แล้วคิง buff มาในจังหวะนี้หือนี่ยังไม่ถึง turn ของเฮลไฟเฟรมเลยนะเนี่ยอุ้ยตายไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> ตีธรรมดาใส่แล้วหมาเหล็กจู่โจมใส่เฮลเลยผมว่าต้องเจาะเฮลเท่านั้นนะไม่งั้นเราจะแพ้ เอาไอ้นี้ไปก่อนปั๊บหนึ่งทีแล้วก็ซัดบอลกิกิไป ตึ้ม เรามาดูเฮลไฟเฟรมเขา ulti กัน บับ บับ เวอร์สามสิบสองล้าน ไม่ไหวแล้วใครก็ได้เอาผมออกไปจากตรงนี้ที <laughs> เราต้องเตะมันตายอ่ะโอ้ติดหลบหลีกอีกโอ้โห เรียบร้อย พอท่านได้ลองซักเอ๊ะแล้วเตะซ้ำติดหลบหลีก เฮ้ยแต่แต่มันติดสตันอยู่นั่นนะ แต่มันไม่มีผลว่ะข้ามเลยแล้วกันอุ้ย ชนะ ชนะอยู่ <laughs> ชนะเฉย ไม่นึกว่าจะชนะ คนนี้ล่ะ โอ้โห ส่วนใหญ่จะแพ้คิงโกลีบาสว่ะมันแรงเกินอะ ดูคนนี้พลังแปดแปดล้าน งัดกับผมดู ไม่น่าไหววะอุ้ยไหวไหวคนนี้ไหวแสดงว่าพลังอาจมีผลอยู่นะพลังอาจมีผล โอเค นี่สิบแปดล้าน ลองดูดิสิบแปดล้าน คอมคล้ายๆกันกับผมเลยนะ แต่อุ้ยยุงเขาแอบแรงอยู่นะเนี่ย เราต้องเตะยุงให้ตายก่อนไหมเนี่ย ไม่เป็นไร ปล่อย auto เลยก็ได้ แล้วเราขออนุญาตกดข้ามเลยแล้วกันนะ ปั๊บ อือหือ ไม่ไหวจริงๆด้วย เดี๋ยวเรามาเล่นให้ได้เพชรห้าสิบดีไหมเดี๋ยวนะ เพชรผมขาดเยอะอยู่ เยอะเลย ตอนแรกว่าจะไปลองสุ่มอีกสักหนึ่งครั้ง แต่เพชรเหลือเจ็ดสิบสามเฮ้ย เดี๋ยวมันจะมีนั้นอยู่นี่ว่า โหมดในส่วนของ นี่นี่นี่เอ้ย มีคนจัดจริงด้วย ขอห้าสิบเพชร ไม่ขออะไรมาก ขอห้าสิบเพชร มา เฮ้ย เป็นดังปากหวัง เอาแล้วไง เอาแล้วไง <laughs> ขออนุญาตหาเพชรก่อนนะครับ ถ้ามีคนจัดบ้านม่วงก็ขอห้าสิบเพชรนะ มีใครจัดอีกไหม ไม่มี เราไปรอลุ้นตอนเย็นอีก เฮ้ย โบลอส โบลอสให้โชคหรือเปล่า ขอโบลอสเลย ขอสักสี่สิบเพชรไป โบลอสให้สี่สิบเพชรได้ปะโอ้โห ให้การ์ด ให้การ์ดดาว ให้การ์ดเพชรมาเอ้ย ก็ได้อยู่ แต่ผมจัดไปหมดแล้วไอ้วันเนี้ย เราต้องหาประมาณห้าสิบเพชรนะ ห้าสิบเพชร เราจะไปหาจากไหนอะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพามาดูไอ้พวกอันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวรอมาดูในส่วนของ สิบเอ็ดครึ่งแล้วกันว่าผมจะได้เล่นเจนอสหรือเปล่า เจอกับเซิร์ฟเวอร์เก่าเหรอ งั้นผมก็จะใช้เซตประมาณเซตเดิมเลย เออ คิดว่าถ้าใครเร็วกว่าก็จะได้เปรียบนะในส่วนของ เอ่อ ดวล real time ตอนมีครบทุกตัวละครอ่ะ โอ้โห แล้วเขามา อุ้ย เขามาแปลกอยู่นะ แต่อาจจะดีกว่าผมก็ได้ มีทั้งกระบองเหล็ก มีทั้งซูเปอร์อัลลอย ถ้าใครเปิดก่อนดูดิ ฝั่งเขาได้เปิดก่อนหรือเปล่า เขาเซิร์ฟเวอร์เก่าไง โอ้โห เรียบร้อย ถ้าอย่างนี้ทีมผมแพ้แน่นอน เพราะว่าเขาได้เปิดก่อนไง แล้วมาจังหวะนี้ มีเตรุ มีเตรุมาแล้ว โอ้โห buff เลือดเม็ด gem มาแน่ๆแล้ว กระบองเหล็กเข้ามาหัวอีกหนึ่งที อาวุธสามดาวด้วย อ่า แล้วฉันจะเอาอะไรไปสู้แล้วคิงอาวุธสามดาวอีก <laughs> ไม่ก็แล้วเกลวิน เกลวินอะไรล่ะ เฮลไฟ <laughs> นั่นแหละครับ เช้าเช้ามันก็จะเบลอร์อยู่นะ แล้วมีเตลือมาอีกแล้ว ก็ขออนุญาตครับ ยอมแพ้ <laughs> ยกธงขาวแต่โดยดีนะ ไปอีกสักเกมไป เอ้ย เจอเซิร์ฟเวอร์ใกล้เคียงกันอย่างนี้มีลุ้นครับ อย่างนี้มีลุ้น ไปเลย เราเปิดสามตัวละครไม้เด็ดไม้ตายของเรานะ จริงๆ ใครจะเปลี่ยนเป็นอะตอมมาแทนก็ได้นะ เปลี่ยนเป็นอะตอมก็ได้เกลไอเฮลไฟเนี่ย เพราะว่าเอาไว้ combo กับเมลซากาแต่ส่วนตัวผมชอบความร้อนมากกว่า อย่ามาเล่นกับไฟ หรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นจากซุยริวเป็นในนั้นก็ได้อะตอมก็ได้แล้วแต่คุณผู้ดูเลยครับ แต่ถ้าให้เห็นผลก็ จับแบบนี้ก็ได้แบบนี้ผมว่าครบเครื่องละเดี๋ยวเรามาดูในรอบนี้กันเลยดีกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมขอเตะเขาก่อนได้ไหมเออ <laughs> ขอขี้โกงหน่อยแล้วกันอุ้ยแมว ดูดูดูมันดื้อมากดื้อมากดื้อมากอ๋อช่วยช่วยเชียร์หน่อยช่วยเชียร์หน่อยเออสู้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  <laughs> สู้สู้โอเคโอเคจะเล่นด้วยเหรอ เดี๋ยวค่อยเล่นอัดคลิปก่อนดูมาในจังหวะนี้ก็แมวก็มั่วเกมก็ต้องเล่นโอ้ โอเค มา ไปมาถึงไหนแล้วฝั่งเขาตายกันหมดแล้วโอเคครับก็ตามที่ผมบอกแล้วครับใครความเร็วที่ไวกว่าก็จะได้เปรียบในส่วนนี้แล้วเฮลไฟก็เผาแรงมากขนาดไม่มีอาวุธสามดาวนะเนี่ย คิงไม่มีผลเลยนะเมื่อเจอกับเฮลไฟเฟม ก็ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันตอนที่ เจนอสเข้ามาอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเราไปสุ่มในส่วนของ ไอ้นี้กันต่อ <laughs> มาผู้อ่านสุดท้าย ฉันขอเดิมพันที่รูปที่
ไปเดิมพันมา กับยุคสมัยใหม่
นี้แล้วกันเอ้ยได้แล้วได้แล้วไปเลยผมไม่รอเลยต่อให้แม้ว่าของสองอย่างมันจะดีนะแต่ผมไม่รอแล้วผมไปชั้นหกแล้วชั้นสุดท้าย คือตอนนี้ผมขอคำนวณก่อนนะมาแล้วลูกแก้วราชา <laughs> ราชาที่ถูกลืมถามผมว่าเอาอะไรผมมองว่าสามอย่างอันนี้เฮ้ยอันนี้ได้สองอันเลยเหรอ อืม การ์ดอัพดาวเดี๋ยวค่อยซื้อเอาก็ได้ผมอยากได้นี้มากกว่าว่ะของความเร็วกลยุทธ์ความเร็วผมอยากได้มากกว่าคือผมคิดว่าชั้นนี้ยังไงก็ต้องเหมาอ่ะเพราะว่าผมไม่คิดว่าจะไปชั้นเจ็ดอยู่แล้วนะ คือมันมีสามสิบห้าผมมีอันนี้สิบแปด ล็อกอินอีกสามวันวันละหก สิบแปด สิบแปด สามสิบหกเฮ้ย I believe I can fly I believe I can fly ยังไงก็ได้ไหนใครบอกว่าสายฟรีไม่มีทางได้ นี่เอาคลิปนี้ไปให้เพื่อนของคุณผู้ดูได้ดูกันได้เลยว่าสายฟรีก็มีโอกาสได้
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
โมโหละ <laughs> คือมันล็อกที่ทำไมผมถึงนี่ผมยังมีของวันนี้ยังไม่ได้ทำเลยอีกสองชิ้น แล้วก็ยังมีอีกสามวันวันหนึ่งก็มันได้วันละหกหกสามสิบแปดนะเออสิบแปดบวกซื้ออีกสิบแปด ก็จริงๆผมมีสี่สิบ สี่สิบชิ้นทุยมีสี่สิบชิ้นแต่ ในช่องนี้มีแค่สามสิบห้าเอง ยังไงก็ได้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันแน่เจนอสบวกราชาทะเลลึก